สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอ STEM เรื่องรถพลังยาง ที่มาและความสำคัญ รถของเล่นเป็นตัวอย่างหนึ่งของของเล่นเด็กที่สามารถประดิษฐ์ได้ง่าย และมีวัตถุอุปกรณ์ในการประดิษฐ์ที่ไม่ซับซ้อน ในการออกแบบรถนักเรียนจะได้เรียนรู้การเลือกวัสดุที่ใช้ ขนาดและรูปทรงของส่วนประกอบต่างๆของรถที่มีผลต่อการเคลื่อนที่ของรถ หนังยางเป็นวัสดุที่หาง่ายในชีวิตประจำวัน เป็นวัสดุเหลือใช้ที่ราคาไม่แพง ซึ่งหนังยางมีคุณสมบัติการยืดหยุ่น สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการหมุนของล้อ ซึ่งนำมาใช้ในการเคลื่อนที่ของรถ
เอส การเคลื่อนที่ ที การใช้อุปกรณ์ในการวัด ตัดยืดติด อี กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม เอ็ม การวัด การนับ การเปรียบเทียบ รูปเรขาคณิต วัตถุประสงค์ อภิปรายและเลือกใช้วัสดุที่เหมาะสมในการทำตัวรถได้ อภิปรายรูปทรงล้อของล้อที่มีลักษณะกลมมีผลต่อการเคลื่อนที่ได้ อธิบายความแตกต่างของจำนวนยางต่อผลของการเคลื่อนที่ได้ นักเรียนได้ฝึกทักษะปฏิบัติการทดลองและมีทักษะในการแก้ปัญหา
หลักการและทฤษฎี ยางรัดของมีโครงสร้างโมเลกุลเป็นแบบลูกโซ่หรือแบบร่างแห ขณะที่ถูกยืดออกนั้นมีโมเลกุลที่ขดม้วนงอเป็นก้อนจะเปลี่ยนรูปร่างเป็นค่อนข้างตรง ทำให้ความยาวของยางเปลี่ยนแปลงได้มาก พอแรงจากภายนอกหดไปโมเลกุลแบบลูกโซ่จะสั่นสะเทือนด้วยความร้อนและหดกลับสู่สภาพเดิม หากบิดยางจะทำให้โมเลกุลของยางมีการบิดออกจากแนวเดิมและมีแรงทางฝั่งด้านขวา มีการบิดออกจากแนวเดิมและมีแรงฝั่งทางด้านขวามือ เมื่อเราบิดยางไปเรื่อยๆจะทำให้มีแรงสั่นสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อปล่อยยาง แปลว่าเราไม่ได้ออกแรงทางด้านซ้าย มีแต่แรงทางด้านขวา ทำให้ยางเกิดการคลายตัว สรุปผลการทดลอง เมื่อเราหมุนยางที่ใช้ในการขับเคลื่อนรถพลังยางจะทำให้การหมุนของวัตถุที่ไม่เปลี่ยนทิศการหมุน เมื่อมีงานที่กระทำโดยมีแกนหมุนคงตัว ย่อมทำให้พลังงานจลน์ของการหมุนเปลี่ยนแปลง ซึ่งคล้ายกับการเปลี่ยนแปลงพลังงานจลน์ของวัตถุเมื่อมีงานมากระทำต่อวัตถุนั้น ดังนั้นงานของ ทอร์กคงที่กระทำต่อวัตถุจึงมีค่าเท่ากับพลังงานจลน์ของการหมุนที่เปลี่ยนไป เขียนเป็นสมการได้ว่า เมื่อ ดับเบิลยู แทนงาน มีหน่วยเป็นจูล อี แทนพลังงานจลน์ คณะผู้จัดทำ มีดังนี้ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ